ตู่จะพาไปดูลูกศิษย์นะครับ ที่หยอดขนมครกครับมาดูกันว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ดูกัน มีจะพาสัมภาษณ์ด้วย นี่ดูก่อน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 ดูการหยอดก่อนมืออาชีพไหมมืออาชีพไหม นี่อย่าสั่นที่อย่าสั่นที่ <laughs> อย่าสั่นที่อย่าสั่นที่
เฮ้ยหนูสั่งสู้นะ
ดูดูดู เดี๋ยว หยอดให้เสร็จก่อนหยอดให้เสร็จก่อนเดี๋ยวสัมภาษณ์เดี๋ยว หยอดพลาดแล้วหยอดพลาด นั่นแหละนั่นแหละสวยสวยสวย เขย่าเขย่าเขย่า น่าดูนะดูนะกล้องดูใกล้ดูใกล้ดูใกล้โอ้โหทีเดียวจบเลยอะ หน้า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  เป็นไงเป็นไง ง่ายไหมง่ายไหมง่ายไหม
ง่ายมากค่ะ
สัมภาษณ์หน่อย ขั้นตอนไม่ยุ่งยากใช่ไหม
ขั้นตอนไม่ยากพี่ง่าย
โอ้โหทำเป็นแล้วเนาะทำเป็นแล้วเนาะ
เป็น
ทำไม่เป็นไม่ให้กลับบ้านนะ
โอ้ยสบายมากเลยหนูจะกลับบ้านแล้วเนี่ย เดี๋ยวแล้วหนูกลับบ้านแล้วหนูไม่มาแล้ว
เฮ้ยมาสิมาเยี่ยมอาจารย์มั่งอาจารย์เหงา <laughs> เป็นไงเพื่อนๆดูครับเป็นไงครับขนมครกไม่ยากครับเห็นไหม
ทำง่ายมาก
ทำง่ายมากเลย ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเนาะ
ไม่ยุ่งยากเลยค่ะขั้นตอนง่ายๆสบายๆ
มีเคล็ดลับดีๆใช่ไหมที่ทำมันนึง
มีค่ะมีอาจารย์สอนหมดอะค่ะ อาจารย์บอกละเอียดสอนทุกอย่างอะ
อาจารย์ดูไหมอาจารย์ดูไหม
หนู อาจารย์ไม่ดุอาจารย์น่ารัก
เฮ้ยไม่เกรงใจเมียแล้วเนี่ย
อาจารย์ใจดี เฮ้ย <laughs> อาจารย์ใจดีน่ารักค่ะ
ทำได้ใช่ไหมปิดฝาปิดฝาเป็นไงครับเป็นไง โอ้โหสุดยอดไหมสุดยอดไหม
โอเคอะพี่ไม่เสียแรง
ที่มา
ที่มารู้ศึกษามาหลายเพจแล้ว
แล้วทำไมถึงมาหาลุงตู่ล่ะเนี่ย
หนูว่า ลุงตู่น่าจะจริงใจสอนหมดไม่กัก
ทุกคนแหละสอนทุกคนแบบนี้มาที่มาเรียนให้แบบนี้ทุกคน
ไม่กักไม่กัก
ไม่กักไม่กักโอเคนะครับเพื่อนๆใครสนใจนะก็มาเรียนกับลุงตู่เลยนะครับสอนกันแบบตัวแบบนี้นะครับไม่กักเลยนะครับเพื่อนๆไว้เจอใหม่คลิปหน้า